ดีค่ะ มายาชาแนลนะคะ มื้อนี้มากินข้าวบ่ายนำกัน ข้าวบ่าย ข้าวบ่ายหนูมื้อนี้ได้ ข้าวผัด ข้าวผัดปลาหมึกค่ะ ใส่ปลาหมึกใส่ไข่ ผักบ่มีแนวกินหนูเอาแรดิชมากินค่ะ แล้วก็หอมแดง มันบ่เผ็ดเนาะค่ะ หนูอยากกินเผ็ดๆแต่ว่า บ่รู้สิเฮ็ดเมนูหยังก็เลยผัดข้าวกับบักแตง มาค่ะ กินข้าวบ่ายนำกัน ผู้ใดทันได้กินข้าวมาเด้อค่ะ ว่าสิกินข้าวแล้วก็สิออกไปซื้อของนะคะ โอ้ หอม ร้อน มื้อนี้ อั่น ฝนตกค่ะ อากาศบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้ ฝนตก อันนี้ คือหอมแดงที่หนู อั่น ล้างแล้วก็เก็บไว้นะคะ ประมาณสิสองอาทิตย์แล้วบ่ สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แล้วมั้งนี่ ยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่ค่ะ ยังสดใสบ่มีฮากบ่มีหยัง ก็คือคันเรา อั่น เช็ดให้มันแห้งแห้งเนาะค่ะ เช็ดให้มันแห้งเลย แล้วก็ใส่ขวดโหลเก็บไว้น่ะ หนูว่าคันอยู่ได้เต็มที่ก็คือ สองสามเดือนพู้นล่ะ
지금 왕 나루터에 도착하셨다는 전갈이 왔습니다. 청해 벌보러 간 저하가 십 년 만에 오고 있사옵니다. 조금만 더 버티셔야 합니다.
เพราะว่าอย่างหนูเก็บเนี่ย สิเลื่อนโต๊ะ <laughs> ย้านมันเสียงดัง จั่งหนูเก็บเนี่ย แต่เต็มที่ก็สองเดือนคือกันค่ะ ถ้าบ่หมดก่อน
안녕하십니까?
ส่วนมากสิหมดญ้อนแกงอ่อม <laughs> แกงอ่อม เฮ็ดน้ำยาขนมจีนจั่งซี้ค่ะ ใส่หอมแดง ปลาหมึกนี่หนู หนูก็ซื้อจากร้านไทย เดือนหนึ่งแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดกิน อืม ขึ้นดังดีค่ะ หอมแดง แก้หวัดนำค่ะเป็นหวัด ช่วงนี้คนเป็นหวัดหลายค่ะ แฟนก็เพิ่งหายไข้ อยู่กันสองคนก็สิไปไสเนาะค่ะ ก็สิวนกันอยู่นี่ แต่ว่าเวลาหนูเป็นน่ะหนูบ่ค่อยเป็นหนักคือแฟน แฟนเพิ่นเป็นหนัก คันเพิ่นเป็น เทิงไอค่ะ เทิงไอมีเสมหะ แล้วก็จมูกมันบล็อกเนาะค่ะ มันอูอีอูอีเว้าบ่รู้เรื่องเลย <laughs> แล้วก็ไข้ขึ้นสูงค่ะ แฟนเป็น ของหนูนี่แค่เป็นหวัดน้ำมูกไหลปกติ แล้วก็ปวดหัวนิดหน่อย หนูบ่ค่อยเป็นหยังดอกค่ะ มีแต่แฟนเป็น เป็นหยังแฟนจั่งเป็นบัดติ หนึ่งเพิ่นอายุหลายนำเนาะค่ะ สองเพิ่นเฮ็ดงานหนัก สามพักผ่อนบ่เพียงพอ นอน นอน นอนประมาณสามทุ่มค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิตื่นประมาณตีสาม <laughs> หนูก็บ่รู้ว่าเพิ่นตื่นมาเฮ็ดหยัง แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นนอนบ่หลับก็สิตื่นมาเวลานั้น พอตื่นมาเวลานั้นปุ๊บ เลาก็สิลงมาเฮ็ดงานพวกเอกสารเลาเนาะค่ะ จนว่าแจ้งจนว่าฮอดค่ำจั่งซี้มันก็เลยเฮ็ดให้ร่างกายเลา ไอ้อ่อนแอปรับตัวบ่ได้เนาะค่ะ แบบเพลียแล้วก็เฮ็ดให้เป็นไข้เป็นหยังได้ง่าย เพราะฉะนั้นคนเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อืม ดีแต่ว่าแฟนหนูเพิ่นกินมังเนาะค่ะ เพิ่นกินมังมันก็ยังสิพอช่วยเพิ่นได้แหน่จักหน่อย บ่ได้ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อคือผู้อื่น คันแม่นจั่งแม่นผู้อื่นเพิ่นก็สิหนักอยู่ค่ะ แต่นี่เลากินมังเลากินพวกผักพวกหยังจั่งซี้ มันก็ช่วยเลาได้แหน่ สิหมดแล้วค่ะ สิฟ้าวกินสิฟ้าวไปข้างนอกนำเนาะค่ะ ไปซื้อของ ย้านฝนมันตกลงมาอีก โอ้ หัวใหญ่สิบ่ขึ้นดังปานหยังบ่ อืม ขึ้นจมูก อืม อืม ขึ้นดัง <laughs> อืม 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 ขึ้นดัง อืม หมดแล้วค่ะ อืม หมดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ มาละ มายาขอ อั่น ตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมายา Channel หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย